สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในเรื่องของการเงิน การงานและความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดค่ะจะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่านะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ มีดาวหลายดวงเลยทีเดียวนะคะ ที่ทับที่ลัคนาของท่านค่ะ ก็แสดงว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ก็จะมีอะไรมากมายนะคะ ที่ท่านจะต้องจัดการ และก็มีอะไรมากมายเช่นเดียวกันค่ะ ที่จะต้องทำนะคะในช่วงระยะเวลาต้นเดือนจะเห็นได้ว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองคนรักของท่านตลอดจนหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านผู้ชมนะคะ ไปมี connection ด้วย รวมไปถึงนะคะ ผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะ หลายๆเรื่องเลยค่ะที่เข้ามาในตรงจุดนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในระดับแรกๆนะคะ ก็จะส่งผลดีให้กับท่านเสียมากกว่า แต่จะมีบางเรื่องเท่านั้นเองนะคะ ที่ท่านจะต้องระมัดระวังในช่วงต้นๆเดือนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ สิ่งที่ท่านควรระมัดระวังก็คือในเรื่องของคำพูดค่ะ ถ้าเราอารมณ์ร้อนนะคะ หรือเราอาจจะพูดอะไรลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้คนฟังนะคะ เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ตรงจุดนี้นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การขัดแย้งนะคะ กับคนรอบข้าง หรือมีการขัดแย้งกับบริวารของท่านที่ช่วยงานท่านนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ หลังจากวันที่ 10 นะคะ ดาวพระพุธค่ะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงิน ดาวพระพุธดวงนี้ก็หมายถึงนะคะ หุ้นส่วนคู่ครองเพศตรงกันข้ามรวมไปถึงการงานของท่านค่ะ และพอมาวันที่ 22 นะคะ กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์ค่ะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินเช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระศุกร์นี้ก็หมายถึงนะคะ อริและก็หมายถึงนะคะ โชคลาภของท่าน และในวันที่ 26 นะคะ ดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งหมายถึงนะคะ ปุตตะหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆ บุตรหลานหรือบริวารนะคะ รวมไปถึงวินาศนะคะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินเช่นเดียวกันนะคะ ก็แสดงว่าหลังจากวันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ในภพการเงินของท่านมีดาวที่โคจรอยู่ตรงจุดนี้ถึง 5 ดวงเลยนะคะ ในเมื่อนะคะในภพการเงินนะคะมีดวงดาวโคจรถึงมากดวงก็แสดงว่าการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีความสะพัดมากๆนะคะมีเข้ามาหลายๆทางเลยทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีรายจ่ายเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะให้มีสติค่ะแล้วบริหารการเงินให้ไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็จะมาพยากรณ์ในเรื่องของการงานเลยนะคะจะเห็นได้ว่านะคะดาวการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเด่นดีเช่นเดียวกันค่ะการงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะคะการงานเข้ามาก็เอื้อในเรื่องของการเงินให้ท่านแต่อย่างไรก็ตามนะคะถึงการงานในตรงจุดนี้ก็ให้ระมัดระวังอย่างที่จิราพยากรณ์ตั้งแต่แรกก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องความพูดของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นบริวารของท่านไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนของท่านหรือไม่ว่าจะเป็นคู่ครองของท่านนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอย่างเดียวนะคะรวมไปถึงนะคะถ้ามีการเซ็นสัญญาอะไรกับใครก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะถ้าท่านนะคะไม่ประมาทในเรื่องที่จิราพยากรณ์ไปนะคะทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาค่ะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีดาว ความรักนะคะกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะ การงานของท่านรวมไปถึงความรักของท่านเพียงนิดเดียวค่ะขอให้ท่านบริหารในเรื่องของอารมณ์บริหารในเรื่องของคำพูดให้ดีๆนะคะทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาเลยนะคะถ้าเรามีสตินะคะแล้วเรารู้ว่าถ้าเราพูดอะไรออกไปแล้วจะเป็นผลเสียสำหรับเรานะคะเราก็ไม่พูดนะคะทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาค่ะนะคะเพียงเท่านี้เองนะคะในเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ให้ชาวลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคภูมิแพ้โรคกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะนะคะรวมไปถึงนะคะจะเดินทางไปไหนนะคะก็ให้มีความระมัดระวังนะคะตรวจเช็คลมยางและรวมไปถึงนะคะการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้นดังนั้นค่ะถ้าเราไม่ประมาทนะคะมีสติทุกขณะจิตนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะทุกอย่างย่อมไม่มีปัญหาค่ะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีธนูนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ